ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเพาะเมล็ด ยิมโนด่างนะคะ สั่งซื้อมาจาก Shopee เขาแถมเมล็ดแมมค้นยาวมาให้ด้วย มีอยู่เก้าเมล็ด อันนี้เขาก็บอกให้ใส่ขุยมะพร้าวลงไปก่อนครึ่งกระถาง อันนี้ก็ใส่ไปแล้วค่ะ เพิ่งคิดได้ว่าควรจะถ่ายวีดีโอ เสียงดัง แล้วเขาก็บอกว่า อันนี้ก็ทำตามคู่มืออะ มีคู่มือมาให้ด้วย เขาให้ใส่พีทมอสจนเต็มกระถาง เราก็ใส่ลงไป ใส่พีทมอสลงไป ใส่พีทมอสลงไป โอ้ย หก ไม่เป็นไรค่อยเก็บ ชึบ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  แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ให้ผสมปุ๋ยออสโมโคสลงบนหน้าดิน เขาจะเทจัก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  เคลียร์เคลียร์ อันนี้เหมือนแบบอันที่ เร่งดอกเลยนะเนี่ย เพราะมันมีสีเขียว ถ้าเร่งต้นเดี๋ยวมันจะเป็นสีเหลืองอย่างเดียว แล้วก็ใส่พีทมอสต่อ กดเบาๆไม่ต้องแน่นนะจ๊ะ อืม ลูลีจริงๆเลย อ่า ละลายสาร โอ้ เราหยุด เขาบอกให้ใส่น้ำอ่ะ เราจะไปเอาน้ำก่อนนะคะ ไปเอาน้ำก่อน แล้วก็ นำถ้วยพลาสติกเนี่ยค่ะ ใส่น้ำลงไป สามส่วนสี่ของถ้วย สามส่วนสี่เท่าไหร่ไม่รู้ กะกะเอา ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใส่แคปแทน แคปแทน แคปแทน นี่ค่ะ กันดา ผสมกับ บี หนึ่ง เขาแพ็คของมาดีมากเลยนะ เหมือนอยู่ในห้องแลบเลยอะ นี่นี่นี่
เราปลูก ต้นกระบองเพชรที่ปลูก ด้วยการเพาะเมล็ด เป็นแบบกระบองเพชรพันธุ์ผสม มันมีหลาย อะไร ไม่เอาทำไม หนูต้องพูดดังๆนั่น
นี่ ใส่ลงไป จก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  เจ๋งอ่ะ กินยังไงไม่รู้อ่ะ กลิ่นเค็มๆอ่ะ เหมือนซีอิ๊วขาวเลยอ่ะ
ก็ให้คนไป
อ้าว ข้อควรระวังคือห้ามสูดดมนะคะ แล้วเราก็ดมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาบอกให้คน ด้วยไม้สะอาด หาไม้ไม่ทัน ก็คนด้วยหลอดไปเลย เย่ จากนั้นนำกระถาง ที่มีวัสดุเพาะที่ดิน ใส่ลงไปในถ้วยพลาสติกใสที่ละลายเรียบร้อยแล้ว น้ำท่วมแน่เลยอะ ค่อยๆวางลงไป ให้ดินชุ่มนะคะ น้องเขาจะทิ้งตัวดิ่งแล้ว น้องเขาทิ้งตัวดิ่งแล้ว Oh my god ค่ะ มันก็ดิ่งลงไปแล้ว จากนั้นก็ นำเมล็ดโรยในกระถาง นี่นะคะ เมล็ดที่เขาให้มา เราจะไม่นับกันเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอะไรดีอะ เพราะว่ากลัวนับแล้วไม่ครบอะ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้โห พอดีเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเลยนะคะ แล้วทีนี้เขาก็แถมมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่กระถางเดียวกันไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันโตเราก็รู้เองอะมันต้นอะไรอะ สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเยี่ยม Good boy very good very good ปิดฝาให้แน่นนะคะ ปิดฝาเลย น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง ปิดฝาแล้วก็ จากนั้นนำชุดเพาะเมล็ดไว้ในที่ร่ม แต่เห็นแสงตลอด เราก็ต้องหา location ให้เหมาะกับเขานะคะ ดูกันว่ากี่วันถึงจะงอก คุณมาวันนี้ บ๊ายบาย